วันนี้นะคะหนูมีรถโม่ปูนนะคะ มาแนะนำค่ะสำหรับสาวกฮีโน่นะคะคันนี้เลยคันนี้เลยนะคะ Hino คิว ดี อาร์ ห้าร้อยนะคะคันนี้หนูบอกเลยว่าเก็บงานมาทั้งคันนะคะเก็บสีงาน เก็บสีรถสีโม่สีคัสซีนะคะ แล้วเราก็ยังเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ด้วยนะ เช็คช่วงล่างถ่ายของเหลวด้วยนะพี่นะคือคันนี้คุ้มมากสวยด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูข้างๆกัน และคันนี้นะคะไม่ได้เก็บแค่สีไม่ได้เก็บแค่แบตเตอรี่นะพี่เรายังเปลี่ยนยางให้ทั้งคันอีกด้วยค่ะ นี่เลยนะคะล่องลึกๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋า และคันนี้นะคะยังเป็นแบบแปดน็อตด้วยนะ มาถึงคิวโม่ปูนของเรานะคะโม่ปูนของเรานะคะ ก็เก็บสีโม่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ขาคันนี้นะคะโม่ปูนอันนี้นะคะ เป็นโม่ปูน LIEBHERR นะคะหกคิวนะคะพี่ เป็นยี่ห้อที่คนนิยมใช้มากที่สุดนะคะ เป็นยี่ห้อที่ดีค่ะพี่ไปเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะคะ อย่างที่บอกไปนะสีคัสซีเราก็เก็บมาให้เรียบร้อยค่ะพี่นี่นะคะ บรรจุได้ถึงหกคิวเลยถือว่าจุกไปเลยนะคะ เยอะที่สุดนะคะ นี่สภาพล้อให้ดูนะคะ เปลี่ยนยางมาให้ใหม่นะคะล่องลึกๆเลย หนูเปิดราคาพิเศษให้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ นี่นะ ราคาข้างบนนี้เลยนะคะ สามารถโทรมาได้เลยนะคะ รอรับสายอยู่เด้อ และถ้าคุณพี่นะคะมาจองกับเราที่หน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานกับเราไปเลย อย่าลืมนะคะรถบรรทุกมือสองต้อง เค ยู เอ็ม ค่ะ ฝากน้องไว้ด้วยนะ